สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับ หัวข้อนะ ก็คือฉากจบที่สามนะครับ ของเกมนี้นะครับ ก็คือเกมอะไรก็ไม่รู้สามสามแล้วกันนะ Expedition สามสาม นะครับ เป็นเกมที่ครูออมเล่นไปกว่าร้อยชั่วโมงเลยนะ นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ บางครั้งบางคนบอกโมโมเปล่าร้อยชั่วโมงร้อยสามสิบชั่วโมงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอโชว์ให้ดูก่อน Steam Steam นะครับ นี่โชว์ให้ดูเลยโชว์ให้ดูเลย นะ นี่ นะครับ นี่เล่นไปร้อยสามสิบห้าชั่วโมงกว่าๆนะครับ คือเป็นเกมที่ยอมรับว่าแบบ เห็นระบบตอนแรกนี่ก็โคตรไอ้นี่เลยนะอลัง <laughs> รู้สึกว่าอยากเล่นเลยนะ ตอนแรกเห็นคะแนนเห็นระบบเนี่ย ก็เลยก็เลยแบบป้ายยาให้หลายๆคนเล่นนะ วันนี้จะเป็นพูดแบบพอดแคสต์นะครับ มาแปลกนะ ปกติไม่เคย cast เกมหรือไม่เคยอะไรให้ดูนะ อันนี้พูดแบบกว้างๆเนาะ เดินไปเดินมาแล้วกันนะ เออ คืองี้ อันนี้มี spoil เยอะมากนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ฟังนะ แล้วก็กลัว spoil นะครับ ก็หยุดเลยนะ หยุดนะ แล้วผมจะไม่เปิดฉากให้ดูด้วยนะ แต่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ แบบเดินเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆเนาะ เออ ก็คือฉากจบมันมีฉากมันจะมีสองฉากนะครับ ก็คือจะมีฉากที่ฉากของเวอร์โซนะครับ แล้วก็ฉากของมาเอลนะ หรือฉากของอาริเซียก็ได้นะ spoil เลยคืออาริเซียจำไว้นะนี่นี่คือ spoil รัวๆนะ นะครับ ฉากจบมีสองฉาก ดังนั้นน่ะ นี่ดูเลเวลเลเวลเก้าสิบกว่าหมดเลยนะครับ อืม ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดใครรู้ฉากจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันฉากจบแต่ละฉากแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ ของเวอร์โซเนี่ย ฉากจบมันก็คือ ก็คือเขาต้องการเนี่ย ต้องต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโลกของภาวาสใช่ไหมแล้วก็เป็นเป็นการทะเลาะกันในครอบครัว <laughs> feel แบบปัญหาครอบครัวนะครับ เออเดี๋ยวขอปรับ ลดลดลดนี่ก่อน feel ปัญหาครอบครัว เอาเสียงลดลง เอาแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอ นะครับ ก็คือก็คือตัวเนี่ย มันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นคฤหาสน์นะก็ทุกคนจะเป็น apprentice นะครับก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถในการวาดรูป วาดรูปเนี่ยไม่ใช่วาดรูปธรรมดาเนาะครอบครัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> ครอบครัวเนี้ยเขาก็จะแบบ สามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ให้มันเป็นจริงนะเวลาวาดรูปแล้วกันนะอ่าผมถ้าผมถ้าถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะ แล้วทีเนี้ย ก็คือ ตัวละครตัวนี้นะตัวโวโซเนี่ยนะครับเป็นลูกชายคนหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าคนโตหรือคนรองนะเพราะว่ามันมีน้องแคร์ด้วยเจ้าแคร์ เค อาร์ นี่ไม่แน่ใจว่าคนโตหรือคนรอง <laughs> นะคนนี้ก็เสียชีวิตนะจากจากมีปัญหากับไวกับไวเตอร์นะกับปัญหาแบบทำให้ ทำให้แบบเขาเรียกว่าทำให้บ้านไฟไหม้อ่ะพูดผมพูดก็รวมๆแล้วบ้านมันไฟไหม้แล้วเนี่ยเขาไปปกป้องน้อง นะน้องก็คนนี้เลยเนี่ยน้องอ่ะเนี่ยอาริเซียเนี่ยนะ ไม่ใช่คนนี้ <laughs> นี่น้องอาริเซีย นะครับ ปกป้องน้องก็เลยตายนะครับ นี่มองน้องเนี่ยน้องน้องโชคเลือดเนี่ยนะครับ ก็เลยตายนะครับแล้วทีนี้ เขาก็แบบเขาเรียกว่าแม่ก็ move on ไม่ได้นะคุณแม่ก็ชื่ออารีนนะเอา move on ไม่ได้ทำไงเขาก็เลยเข้ามาในภาพวาดนะแล้วก็สร้างโลกทั้งหมดเนี่ยไอ้โลกยูดูเมแอร์ลูเมแอร์ทั้งหมดเนี่ยนะสร้างมาใหม่เลยเขียนทับหลายๆอย่างนะเขียนครอบครัวครับเขียนอะไรทับมานะเออให้ให้แบบเขาเรียกว่าให้มันเหมือนกับโลกจริงนะแล้วเขาก็มาอยู่ในโลกเนี้ยนะคือต้องบอกว่าเวลาในโลกจริงอ่ะ กับเวลาที่อยู่ในเนี้ยมันต่างกัน นะในนี้มันจะแบบเป็นไม่รู้กี่ร้อยปีมันเท่ากับโลกจริงกี่นาทีไม่รู้นะแบบว่าอยู่ในนานนะอยู่มานานเลยนะมันก็เลยทำทำให้แบบ เขาเรียกว่าเขียนเขียนเวอร์โซเนี่ยนะครับเขียนตัวเวอร์โซเนี่ยทับลงไปในในในโลกนี้ซึ่งในโลกเนี้ยเป็นเป็นเป็นภาพวาดของเวอร์โซนะครับตอนที่ยังมีชีวิต เนาะพอเขายังมีชีวิตเนี่ย เขาก็มีเศษเสี้ยววิญญาณอยู่ในโลกเนี้ยเขาก็เลยเนี่ยเอาเวอร์สร้างเวอร์โซมานะ สร้างเวอร์โซมาให้แบบ อยู่เหมือนมีเหมือนอยู่ที่เนี่ยแล้วทีเนี้ยเวอร์โซเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ความจริงหรอกนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่ามันมันแบบมันเขาเป็นอยู่ในรูปรูปวาดนะเขาก็นึกว่าเป็นใช้ชีวิตปกตินี่แหละจนกระทั่งแบบอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ พ่อมาพ่อมาแม่มาแล้วก็แคร์มาหลายๆอย่างคือลดพลังเอาเป็นว่าเกิดเกิดเกิดเขาเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์เรียกว่ากลุ่มกลุ่มเมด กลุ่มมาดชักสักอย่างเลยผมผมฟังภาษาอังกฤษโง่ภาษาฝรั่งเศสโง่นะทำให้แบบ เหมือนกับอันนี้เขารู้ความจริงแล้วเออเขาเลยสร้างหน่วยหน่วย Expedition เนี่ยเอาไปไปไปสู้กับแม่นะไปให้ให้แม่ออกออกจากออกจากรูปภาพนะครับเออ อันนี้ผมพูดแบบถ้าผมพูดแบบไม่รู้เรื่องขออภัยนะอันนี้ผมพูดจากเท่าที่ผมจำได้นะ นะ <laughs> ครับก็พยายามนะเรื่องเรื่องเรื่องไม่มีอะไรครับคือสำหรับเวอร์โซเนี่ยเขาต้องการให้แม่ออกจากรูปภาพแล้วทำลาย canvas ทำลายภาพเนี่ยทิ้งทั้งหมดเลยนะแล้วก็ไล่น้องเนี่ยอีน้องเนี่ย เขามาทำไมไม่รู้เนี่ยนะไล่ออกไปด้วย <laughs> นะแล้วก็คือพูดง่ายคือจุดจบก็คือเขาต้องฆ่าตัวตายด้วยครับก็คือทำลายรูปรูปภาพเพราะเสียเสี้ยววิญญาณอยู่รูปภาพใช่ไหมคือถ้าเขาไม่ เขาไม่เนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่ไล่ทุกคนออกไปแล้วไม่ทำลายรูปภาพอ่ะหนึ่งก็คือแม่แม่งไม่อุบไม่ move on สักทีเว้ย พ่อก็มีปัญหาอีกนะพอแม่ move on ไม่ move on พ่อมีปัญหาไอ้แค เค อาร์ พี่คนโตน่าจะพี่คนโตแหละแม่งก็ทำงานเยอะอีกนะไอ้อลิเซียก็กลายเป็นปัญหาในบ้านอีก <laughs> เพราะว่ามันเป็นสาเหตุทำให้มันตายนะดังนั้นฉากจบของเวอร์โซเนี่ยก็คือ ต่อสู้กับตอนตอนสุดท้ายคือต่อต้องต่อสู้กับอาริเซียเนาะก็คือต่อสู้กับน้องสาวตัวเองอ่ะแล้วก็ชนะเนาะแล้วก็ขับไล่ออกไปแล้วทำลายทุกอย่างนะเออสำหรับแล้วก็ฉากจบของอาริเซียนะครับก็คือฉากจบของแคลร์ไอ้ของไม่ใช่ของแคลร์ของมาเอลเนี่ยก็คืออยู่โลกนี้ต่อรักษาโลกนี้ต่อเลยนะ แล้วก็อยู่ในโลกนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เสกเนรมิตใช้พลังของเพนเทสพลังของอะไรต่างๆเนี่ยชุบชีวิตคนขึ้นมาสร้างอะไรขึ้นมาหลายๆคนน่าจะไปดูฉากจบแล้วแหละนะซึ่งมันก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างที่เธอคิดนะต้องบอกข้อข้อข้อดีของฉากจบแต่ละแต่ละฉากก่อนนะของโวโซเนี่ยข้อดีมันก็คือฉากจบทำให้ของเขาอ่ะจะทำให้ทุกอย่างมัน move on ได้นะคือเมื่อเมื่อแม่ออกไปอ่าทำลาย canvas ทิ้งคือเป็นการยอมรับความจริงไว้ว่าลูกชายได้ตายไปแล้วพี่ชายได้ตายไปแล้วนะแล้วก็ยอมรับความจริงว่าอ่าแท้จริงแล้วอาริเซียเนี่ยแหละก็คือ คนที่ทำให้เกิดเรื่องแหละอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆก็ต้องดูว่าทางบ้านเขาว่ายังไงนะ เพราะว่าเนื้อเนื้อหาที่อยู่ในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบทำให้ทางบ้านมันเข้าใจอลิเซียมากขึ้นนะ อย่างพ่อเข้าใจน้องมากขึ้นนะ เออจะยังไงต่อคือทำให้ทุกอย่างมัน move on ไปข้างหน้านะครับนี่ข้อดีของของฉากจบของของ ของตัวเวอร์โซนะครับ แล้วข้อดีของฉากจบของมาเอลคืออะไรอ่ะ นะ ชอบข้อดีของฉากจบมาเอลคือโลกของโลกเนี้ยโลกของยูรูเมแอร์เนี่ยหรือโลกของแคนวาสของเวอร์โซเนี่ย ยังไปต่อได้ครับ ทุกคนสมหวังนะ อย่างเช่น เนี่ย เจ้าตัวนี้จำชื่ออะไรไม่ได้ ชื่ออะไรนะ เคียร์เล่นเคียร์เล่นนะผมว่าพูดตามเคียร์ก็เจอผัว เสกผัวคืนให้นะ แล้วก็ ไอไอเนี่ยเจ้า อ่าลูน่าเอ้ยไม่ใช่ลูน่า ลูเรียกลูแล้วกัน นะผมเรียกผมเรียกตามชื่อภายในนี้นะลูนก็ไม่ตายครับก็แบบเออทำภารกิจต่อเนาะก็ได้ทำอะไรต่อของเขาอะแล้วทุกอย่างก็เหมือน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 อยู่ในฝันหวานนะฝันหวานนะเออไปต่อได้นะ ทุกอย่างทำตามคำมั่นสัญญานะ ก็เท่ากับหน่วย Expedition อ่า สามสิบสาม นะสามสิบสามก็ทำภารกิจสำเร็จเนาะก็ว่างั้นเลยก็ได้นะแต่ก็ข้อแต่ก็จะมีจุดที่ว่าอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องจีรังนะครับถ้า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 ใครดูถ้าใครเคยดูฉากจบของน้องมาเอลนะ ผมไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะเออผมมาดูไปแล้วทั้งสองฉากนะเออ ก็จะรู้ก็จะรู้ว่า มันมันไม่จีรังครับสุดท้ายเขาก็จะเข้า loop เดียวกับอะไรกับเพนเทสคนก่อนก็คืออารีนนะก็คือแม่ของเขาเองนะก็สุดท้ายพลังก็หมดอะนะพลังก็จะหมดอยู่ดีก็สุดท้ายก็จะต้องกลับไปออกมาอยู่ดีนะแต่ข้อข้อดีก็คือมันจะได้ยื้อไงอย่างน้อยเขาก็ได้ยื้อเขาก็ได้ทำคำคำคำมั่นสัญญานะเออ แต่คือมันมันเดาไม่ได้นะ มันเดาไม่ได้ว่าจะยังไง เพราะว่าเออเขาจะหาวิธีการหาพลังงานมาหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฉากจบสองอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดเอาเอา compare แค่ฉากจบของ ของสองคนนี้นะ ผมว่าฉากจบของโวโซดีกว่า นะ เพราะว่าอะไรอ่ะฉากจบโวโซดีกว่าก็คือ ผมคิดว่าทีมงานเธออ่าสามสิบสามเนี่ยเขาก็บอกมีทีมงานมีสามสิบสามคนนะที่ตั้งชื่อว่าสามสิบสามคือสามสิบสามคนแบบตัวหลักนะ ไม่รู้ว่าตัวรองๆผมเห็น end credit มีหลายคนแหละ มีเป็นร้อยคนแหละ แต่ถ้าเกิดเอาตัวหลักๆมีสามสิบสามคนอ่ะ ผมว่าเขาทำตามฉากจบเวอร์โซเว้ยชีวิตของเขาอ่ะ เพราะก่อนหน้านี้คือทีมงานกลุ่มนี้เขาก็เคยอยู่ในภายใต้ เขาเรียกว่าโลกยูลูเมแอร์ที่ชื่อว่า Ubisoft <laughs> เออแอบชื่อมันคล้ายๆนะลูมิแอร์ลูมิแยกับลูบิซอฟ Ubisoft คล้ายๆกันด้วยเขาเคยอยู่ในนั้นเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็เป็นไง move on มาครับ มาสร้างทีมใหม่เนี่ย ผมว่าคิดว่าฉากจบของเวอร์โซอ่ะสะท้อน resonance ความเป็น ทีมงานสามสามมากกว่านะครับ ผมคิดว่าคนเราเนี่ย เอาตามชีวิตผมนะ มันไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหนครับ สุดท้ายคุณก็ต้องก้าวก้าวต่อไปนะครับ แต่แต่ว่า ก็เนื่องจากน้องมาเอลเนาะเราเราก็น่ารักนะน้องน่ารักน้อง มีความรู้สึกว่าน้องก็อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกนะ เราก็อยากจะ support น้องเนาะเออบางคนก็จะเอาฉากจบน้องก่อนนะ เดี๋ยวผมไหนๆนะไหนๆขอให้น้อง ขอรักษาน้องหน่อยนะ นะ เออสวยหน่อยอ่ะให้น้องสวยหน่อยโอเคนี่ อ่า ก็ ฉากจบน้องก็ถือว่าเหมือนกับมันก็มันก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกไปนะแต่ว่ามันไม่ move on ไงนะครับดังนั้นมันเลยกลายว่าอ่ะมันก็เป็นแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะทั้งคู่อ่ะก็คือ ทั้งคู่ก็ก็มีคนแบ่งว่าเอ้ยน้องมาเอลดีกว่านะเอ้ยฉากจบเวอร์โซดีกว่าก็จะคล้ายๆกันนะชอบคนที่ชอบฉากเวอร์จบฉากจบเวอร์โซก็จะคิดเหมือนกันคือมันได้ move on นะคนที่ฉากชอบฉากจบของมาเอลเนี่ยก็จะมองว่าอ๋อตัวละครมันเขาเรียกว่าตัวละครอะไรตัวละครมันยังอยู่มอต่อนะคือทุกคนยังอยู่ต่ออ่ะเออแล้วมันก็แบบเป็นไปตามเหมือนคำมั่นสัญญานะแล้วสามสิบสามก็สำเร็จคือเหมือนกับว่าฉากจบของมาเอลคือจุด mission ของสามสิบสามมันมันมันเสร็จสิ้นจริงๆอ่ะนะแต่ว่าน้องก็ไม่ move on เนี่ยแล้วผมก็จะแอบไม่รู้นะว่าตอนสุดท้ายที่น้องเขาที่ที่น้องยังอยู่แล้วเราไม่รู้ loop ไปกี่รอบนะใครดูฉากจบมาเอลก็อาจจะไม่รู้คิดเหมือนผมอ่ะผมคิดว่าเขา loop มาหลายรอบนะ <laughs> แล้วเขาก็ไม่คือฉากจบมาเอลมันต้องสงน่าสงสารที่สุดก็คือน่าสงสารไอ้เจ้าเวอร์โซเว้ยคือเวอร์โซมันแบบมันอยากตายอ่ะมันมีชีวิตอยู่มานานแล้วมันอยากตายอยากจะออกไปสักทีอ่ะคือคือเขาไม่ได้ออกไม่ได้ตายไม่ได้ตายดีเขาได้โดนโดนชุบชุบมาเรื่อยๆนะ เออโดนทำให้แก่โดนเหมือนกับทุกอย่างมันเป็นไปตามความคิดของมาเอลอ่ะแล้วฉากจบมาเอลผมมองว่ามันมันมีข้อเสียใหญ่ๆข้อหนึ่งคือมาเอลมันจะกลายเป็นโลก ซี อี โอ เว้ย เขาเรียกว่ามันเหมือนกับคนมีอำนาจอำนาจมาก เป็นนะหลายๆคนเป็นนะคนที่ไม่เคยมีอำนาจแล้วมีอำนาจอ่ะเขาก็จะแบบทำตามความคิดเป็นเริ่มเป็นเริ่มเป็น narcissist เริ่มเป็นอะไรเงี้ยคือผมก็เลยมองว่าฉากจบมาเอลมีข้อดีแค่แค่แค่เปลือกนอกเฉยๆแค่ช่วงแรกนะแต่ระดับไกลๆเนี่ยไม่ work ไม่ work นะแต่ฉากจบเวอร์โซเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันมันฉีกทุกอย่างของคนเล่นหมดเลยอ่ะโอ้โหทีทีมนะทุกอย่างที่เล่นมาทุกอย่างที่ทำมาเจ้า ตัวละครที่เล่นนะไอโมโลโคไอตัวเนี่ยโมโลโคไอเอ็ดก้าโอ้ยแบบทุกทุกตัวมันตายหมดเลยอ่ะคือมันต้องสลายหมดเลยแล้วก็ไอรูนี่ยิ่งโกรธโกรธคือคือเหมือนกับทุกอย่างที่มันทำมามันเสียมันสูญเปล่าหมดเลยอ่ะ นะเพื่อครอบครัวเนอะเพื่อครอบครัวครอบครัวเดียวนึกออกใช่ไหมมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่สมบูรณ์ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าสมบูรณ์ตรง move on คือคือส่วนตัวผมชอบฉากจบเวอร์โซ่จริงแต่ผมผมผมก็ไม่ชอบจุดนี้ของมันเหมือนกันทีนี้อ่ะผมเข้าเรื่องนะพูดไม่ต้องยืดยาวนะขอโทษทีครับ ผมจะพูดถึงฉากจบที่สามที่ผมคิดนะไม่รู้ทีมงานทีมงานเขาคิดไม่คิดไม่รู้นะ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นด้วยไหมนะมีฉากจบหนึ่งที่ผมคิดกับเพื่อนเว้ยแล้วผมคิดว่าฉากจบเนี้ยก็ดีแล้วเป็นไปได้ด้วยเว้ยเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยนะ ซึ่งซึ่งผมว่าทีมงานไม่ทำหรอก <laughs> ทุกคนลองฟังดูนะฉากจบ ฉากจบที่ผมคิดก็คืออะไรวะ จริงๆแล้วอ่ะทุกคนมีพลังเว้ย เนื้อทุกคนแบบเพนเทสทุกคนมีพลังใช่ไหมทำไม ไม่ให้ ไม่ให้ มาเอลนะทำคือเขาเรียกว่าสร้างทางเลือกที่ยากมากๆมาทางเลือกหนึ่งเช่นมันจะมีตัวละครตัวบางตัวนะที่ที่มันที่มันที่มันแบบไอ้พวกตัวละครตัวแรกๆบางถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้มาจะรู้ว่าบางตัวมันเราเราทำ quest ให้มันแล้วเราฆ่ามันได้อะ นึกออกป่ะเออมันจะมีหลายอยู่หลายตัวเหมือนกันไอ้ตัวที่มันไม่ต้องฆ่าก็ได้อะแล้วเราฆ่ามันอะแล้วเก็บให้ครบนะแล้วไอ้ไอ้สังเกตไหมมันจะมีหนังสือของกูสตาฟอะที่ที่ต้องมานั่งเขียนอะคือเขียนเราได้ skill เฉยๆอะมันไม่มีประโยชน์เลยนะคือผมว่าทำไมทำไมไม่ได้ฉากจบไม่ไม่ทำฉากจบหนึ่งก็คือ ฉากจบที่มาเอล ทำให้ทุกคนยอมรับ ในโลกนี้แหละทำให้พ่ออ่ะทำให้พ่อยอมรับนะไอจำชื่อพ่อไม่ได้ทำให้อารีนยอมรับแม่ยอมรับนะทำให้แคลร์ยอมรับทำให้เวอร์โซยอมรับเราให้ทุกคนอ่ะอ่ะเวอร์โซอาจจะไม่เกี่ยวนะเพราะเวอร์โซมันไม่มีอะไรนะ คือให้ทุกคนอ่ะบันดาลให้โลกของลูมีแอร์มีจริง ใช้พลังของเพนเทสทั้งหมดมีจริงแล้วทำลาย canvas ทิ้งคือตอนนี้มันเป็นโลกใน canvas ใช่ไหม โลกทุกอย่างมันอยู่ใน canvas เออทุกคนใช่ไหมเวอร์โซเนี่ยผมว่าเวอร์โซเนี่ยมันมันยอมรับไม่ได้เรื่องหนึ่ง จากที่ผมเล่นมานะมันยอมรับไม่ได้ว่าตัวมันอ่ะเป็นแค่ภาพวาด เป็นแค่ภาพวาดนะแล้วผมว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยไอ้ไอ้เคียเนี่ยไอ้รูเนี่ยไอ้เนี่ยมันรู้ความจริงแล้วมันเอาเอาจริงมันมีปมป่ะวะ มันแอบมีปมนะว่าเออเชี่ยกูเป็นแค่ภาพวาดในในเรื่องเรื่องของใครสักคนมันมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะมันเหมือนมันเป็นแค่สิ่งประดิษฐ์นะเออแต่แท้จริงแล้วอ่ะโลก ถ้าเกิดเราพูดถึงโลกของความจริงโลกของพวกเราเนี่ยพวกเราก็อาจจะอยู่ในโลกภาพวาดของพระเจ้าก็ได้แหละ <laughs> ว่าไปนะคือคือคือเราก็เป็นเราก็เป็นอาจจะเป็นควอนตัมที่มันผสมกันมาเป็นอะไรเงี้ยคือผมอยากให้ ฉากจบหนึ่งครับเป็นฉากจบที่ นี่ไอเนี่ยไอโวโซไอโวโซเด็กเนี่ยเป็นฉากจบที่ ทุก ทุกคนเราเรียกว่าทุกคนอ่ะมันจะเป็น writer พวก writer ก็ได้หรือพวก painter ก็ได้ ช่วยร่วมร่วมมือกันไว้ทำให้ลูมีแอร์เนี่ย มันกลายเป็นโลกคู่ขนานจริงๆไปเลย นึกออกป่ะช่วยพลังเลยแล้วก็ทำลาย canvas ทิ้งมาเลยคือโลกนี้จะไม่มีอยู่จริงแล้วก็อีกสิ่งที่สิ่งที่ผมคิดนะ พลังทุกพลังทุกอย่างพลังของโคม่าทั้งหมดอะถูกยึดไปเลย ก็กลายเป็นโลกจริงไปเลยนึกออกป่ะไม่มีโคม่าแต่จะมีเอ็ดการ์จะจะมีโมโนโคอาจจะมีชนเผ่าไอ้หัวพวกกันอะอาจจะมีอยู่นะมีอยู่มีอยู่ปกติแต่ไม่มีโคม่าแล้ว นะก็กลายเป็นโลกที่มันที่มันสามารถ run ของมันได้เองนะเพราะว่าโคม่าเนี่ยมันเป็นปัญหานะปัญหาทำให้โลกนี้มันต้องสลายนะเพราะว่ามันมันสูญเสียโคม่ามันรักษาโลกนี้ไม่ได้ใช่ไหมก็สู้ให้มันมีวัฏจักรจริงๆไปเลย นะครับอ่ะแล้วหนึ่งทำมันว่าดียังไงฉากจบนี้อย่างแรกก็คือ มาเอลอะ มาเอลที่ไม่ใช่อลิเซียอลิเซียควรจะกลับไปโลกจริงครับเพื่อกลับไปโลกไอ้โลกโลกหลังภาพวาดแล้วก็ให้ตัวละครตัวเนี้ย เป็นมาเอลที่อยู่ในโลกนี้ที่มีความทรงจำของอาริเซียอยู่บ้างแค่อยู่บ้างนะก็เหมือนกับว่าอ่ะมันเสกมาใหม่ไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบจริงๆมาเอลตายไปแล้วนะมาเอลมันสลายไปแล้วเพราะว่ามาเอลมันตั้งแต่กุมกุมกุมมาดไอ้รอบที่ไอ้ chapter สองอ่ะหรือสามวะจำไม่ได้เออมาเอลมันสลายไปแล้วคือทุกคนอ่ะควรจะถูกสร้างมาอีกรอบนึง อีกรอบนึงนะแล้วก็ให้มัน run ไปเลยแล้วก็มีความทรงจำอยู่จะมีไม่มีก็แล้วแต่นะให้มันแต่แต่ผมอยากให้มันมีเออแล้วเวอร์โซเนี่ยผมให้เลือกเลยเวอร์โซเลือกเองคือเวอร์โซเป็นตัวละครที่ไม่เคยเลือกที่อะไรได้เลยทั้งเกมไม่เคยเลือกอะไรได้เลย นึกออกใช่ไหมดูดูไอสิ่งที่ไอฉากจบเวอร์โซถามว่ามันเลือกไหมมันเหมือนจะเลือกนะแต่มันก็ข่มขืนน่ะสิ่งที่ผมอยากจะให้เวอร์โซได้เว้ย ผมอยากให้เวอร์โซได้ชีวิตจริงๆปรับไปครับ ชีวิตที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นลูมิแอร์จริงๆที่ไม่ใช่ตัวเองเป็นภาพวาดแล้วคุณจะเลือกเลยว่าเอ็งแก่ได้เอ็งแก่ตายแล้วละเอ็งจะทำอะไรกับโลกนี้เรื่องของมึงมึงจะฆ่าตัวตายเรื่องของมึง <laughs> แล้วแต่เลยมึงจะตายก็ได้มึงจะอยู่ก็ได้คือเรื่องของมึงหรือมึงจะไปช่วยเมืองลูมิแอร์หรือมึงจะไปสร้างหน่วย Expedition อะไรสามสิบสี่บ้าบอกแต่ก็เรื่องของเขานะคือคือมันเป็นผมอยากให้เวอร์โซมีอิสระ เวอร์โซมีอิสระในฐานะที่มันเป็นตัวตนจริงๆแล้วนะที่มันที่มันได้เลือกจริงๆเว้ยที่ที่มันไม่ใช่ภาพวาดที่มันไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นภาพวาดนะแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่มาเอลก็เหมือนกันก็ควรจะเริ่มต้นใหม่นะกูสตาฟควรตายหาไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเกิดมาแล้วไอ้กูสตาฟอ่ะคือคือจริงๆอ่ะตัวละครตัวละครที่ผมคิดนะในในใน world ใน world สัตว์ตัวที่สามที่ผมคิดอ่ะคือทุกตัวมันจะมีอยู่เท่าเดิมมีอยู่เท่าตอนที่อยู่สามสามอ่ะมีอยู่เท่าเดิมเลยเราให้พวกนั้นมัน run run ต่อไปนะเพราะว่าผมถ้าเกิดถ้าเกิดเอาไอ้เจ้ากูตาฟกลับมาใช่ไหมผมมองว่ากูตาฟมันเสียสละไปแล้วอ่ะ มันเสียสละไปเรียบร้อยแล้วมันควรกลับมานะมันควรจะควรจะตายไปเลย <laughs> นะนึกออกใช่ไหมแล้วโลกก็ run ไปอย่างเงี้ยผมคิดว่านี่ใช่ฉากจบที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับโลกของยูลูมิแอร์แล้วจะทำอย่างลูนเนี่ยลูนมันก็จะไปอาจจะไปหาวิธีทำสร้างโคม่าเองก็ได้อะไม่แน่นะอนาคตลูนอาจจะหาโคม่าวิธีสร้าง magic หรือเวทมนต์ของโลกนี้ได้ก็เรื่องของเขาเพราะมันมันเป็นโลกของเขาไปแล้วนะแล้วอาจจะเชิญอาจจะมีวิธีการอัญเชิญอาริเซียหรืออะไรแล้วแต่นะแต่ผมไม่ต้องเชิญมาหรอกนะให้แคนวาสมันแตกๆไปอ่ะไม่ต้องมีวิธีมานะแม่มันจะได้ไม่มา <laughs> นึกออกปะเออมันจะได้แบบไม่มันจะได้แบบเป็นเขาเรียกว่าให้โลกเนี้ยมันเกิดมันมีจริงแต่เราก็ไม่มีที่มาไม่สามารถเอาโลกโลกโลกปกติไม่สามารถมาที่นี่ได้อีกต่อไปนะครับเออเพราะผมสิ่งที่ผมคิดนะ ทำไมถึงผมถึงคิดฉากจบนี้ผมว่าทุกคนมีสิทธิ์มีชีวิตครับ คนคนในลูมิแอร์ควรมีชีวิตแม้ว่าเขาจะเป็นภาพวาดถ้าผมตีว่าผมเป็นผมเป็นพระเจ้าแล้วโลกนี้ก็เป็นโลกอ่ะ มนุษย์โลกคนมีคนมีชีวิตอยู่ครับไม่ควรถูกทำลายด้วยความคิด ของใครสักคนหนึ่งนะนึกออกป่ะเออแล้วทุกคนควรจะร่วมมือกันผมคิดว่าฉากจบนั้นต้องทำยากมากๆอย่างเช่นต้องไม่ฆ่าแม่ไม่ฆ่าพ่อทำ quest อะไรไม่รู้ที่แบบไปตกลงกับแม่หรือทำ quest เราบอกคือทำให้เกมยาวขึ้นเยอะๆก็ได้นะ แบบเราก็ต่อสู้ยากนะเราต้องแบบต้องไม่เก็บรางวัลเลยคือต้องต้องให้ตัวละครเราอ่ะมัน nerf เยอะๆอ่ะหรือแบบมันมันไม่เก็บอะไรเลยอ่ะเออแล้วแล้วมันมันจะต้องแบบ มันมันจะต้องแบบเป็นฉากจบที่ทำให้แบบมันลดคือคือเงี้ยคือฉากจบที่ยากมันควรจะต้องยากเว้ยนึกออกป่ะหรือจะหรือจะต้องเล่นในในในโหมดที่ยากที่สุดนะถึงจะได้ฉากจบนั้นนะผมผมมองอย่างนี้นะ เออ อ่าโอเคสรุปนะสามฉากจบนะครับฉากจบแรกคือฉากจบของมาเอล มาเอลคือทุกอย่าง run ต่อนะด้วยพลังของเธอนะเธอเป็น ซี อี โอ ไปแล้วนะแล้วเธอก็สุดท้ายก็พลังเริ่มเสื่อมนะ แล้วฉากจบที่สองก็คือฉากจบของเวอร์โซอ่ะทุกคนโดนไล่ทำลาย canvas ทิ้งนะครับ ทำลาย canvas ที่กับครอบครัวแล้ว move on ต่อแล้วไม่รู้เป็นไงต่อให้เขาคิดให้ให้ทุกคนคิดเอาเองฉากจบที่สามคือเหมือนฉากจบเวอร์โซผสมกับมาเอลนะครับก็คืออีมาเอลมึงออกไปเลยไม่ใช่ไออีอีอีอาริเซียออกไปเลยเองออกไปให้มาเอลอยู่โดยไม่มีพลังนะมาเอลอยู่แบบไม่มีพลังมีความทรงจำได้นะเวอร์โซเองอยู่ต่อเองต้องอยู่ต่อ แล้วแต่เองเองอยู่ต่อในฐานะที่เองมีทางเลือกแล้วเองมีอิสระแล้วอิสระเรื่องของมึงมึงจะคิดมึงจะทำอะไรเรื่องของมึงเลยอ่าเองตายได้แล้วนะเองแก่ได้แล้วนะเองผจญภัยได้แล้วเองอยู่ต่อไปแล้วก็ไอ้ครอบครัวครอบครัวของไอ้เนี่ยอาริเซียทั้งหมดอ่ะครอบครัวจริงก็ต้องกลับไปที่เดิมแยกเอกเทศไป canvas แตกไปทำลายไปโลกแล้วทุกคนก่อนที่จะแตกไปคือทุกคนให้พลังบางอย่างมา ให้โลกนี้เป็นเอกเทศเป็นลูกคู่หนานไปว่าไปนะแล้วทุกคนในลูมิแอร์ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็เหลือแค่ในในช่วงที่เป็นสามสิบสามเท่านั้นนะก็คือไม่ได้มีมากไปกว่านั้นนะทุกคนก็เนี่ยเมืองเมืองก็เน่าๆไปเออไม่คือเมืองเน่าๆแบบนี้ก็ได้นะเป็นเน่าๆแบบนี้เลยแบบในฉากเนี่ยฉากนี้เลยก็ได้เน่าๆไปเลยนะทุกคนก็แล้วแต่แล้วทุกคนก็เหมือนกับว่ามาบูรณะกันเองเนาะเออแล้วก็หรือจะเลือกเลือกเลือกไอ้ชนเผ่าหัวไม้กวาดมาช่วยก็ได้แล้วแต่นะเออไอเอ็ดก้ายังอยู่โมโนโกก็ยังอยู่อยู่ในนี้แหละเอออยู่เป็นอยู่เป็นอมตะหรืออยู่จนพลังหมดก็ให้ไอ้รูไอ้รูเนี่ยคิดเอง <laughs> ไอ้รูนี่อาจจะพลังเริ่มเริ่มหมดก็ได้นะอาจจะอาจจะยังมีโคม่าเหลืออยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพลังเริ่มหมดแล้วพวกนั้นก็ตายทีหลังก็ได้แต่ไอ้รูหรือรูเน่อาจจะช่วยก็ได้อ่าแล้วแต่นะคือทุกอย่างมันควรจะมีรันต่อแล้วทุกแล้วทุกคนมันจะไม่สูญเปล่าไม่สูญเปล่าเลยแม้กระทั่ง เรื่องครอบครัวเรื่องของลูมิแยร์เรื่องของเรื่องของจิตวิญญาณของ Expedition สามสิบสาม จะไม่มีใครสูญเปล่าเลยนะสิ่งที่เสียสละคือความยากในการเล่นเกมยากขึ้นนะมันทุกคนต้องยากขึ้นแล้วสละเรื่องของพลังพลังนะทุกคนที่ไม่มีพลังแล้วอะไรเงี้ยก็สละไปนะ โอเคไหมไอผมผมผมอยากพูดแค่นี้แหละ <laughs> ผมก็อยากพูดเรื่องนี้เลยอยากพูดมานานแล้วอยากพูดแค่นี้แหละอ่าโอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับไม่ใช่ไลฟ์สิสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้แค่นี้แหละ พูดตอนเล่นจบนะอยากจะพูดมากนะอ่าโอเคขอบคุณมากครับที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ